자, 사격 중지. 앞쪽 시야가 확보되는 대로 적들을 추적할게요. 머리는 사람이 시시하게 죽어나가는 걸 원하지 않을 거예요. 하지만 시시한 죽음이란 뭘까요? 죽음에 많은 의미를 부여해도 결국 죽는 건 변치 않을 텐데. 히스클 지금 쏜다. 저 빠진다. 부탁하죠. 의뢰비랑 보호수당에서 사용한 탄환값을 빼면 아! 오늘은 제 사비로 손해를 메울 필요가 없네요.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Limbus Company ที่วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครของฮงหลูในร่างของ Full Stop Office ก็ไปดูค่า status พื้นฐานกันก่อนเลยดีกว่า status ตอนเลเวลห้าสิบเนาะก็เลือดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็เอ่อความเร็วอยู่ที่ สามถึงเจ็ด ในส่วนของการต้านทาน ทนแทงแต่ว่าโดนทุบแรงขึ้น ในส่วนของ skill เนาะต้องบอกเลยว่า skill ตัวละครนี้ค่อนข้างเยอะ จะมีสล็อตไพรและก็กลูม แต่ว่าเจ้าตัวละครเนี้ยจะมี skill ทั้งหมดอยู่ แปด skill ด้วยกันเนาะ จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ในส่วนของ skill หนึ่งขีดหนึ่งเนาะ Take the shot Offense level อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด Attack weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สาม เหรียญ ในส่วนความสามารถเนาะก็สั้นๆนิดเดียวเลยก็คือเอ่อใช้งาน skill นี้ปุ๊บ ตัวเองได้รับ point เลขหลัง สาม หน่วย ในส่วนของความสามารถเหรียญนั้นจะเป็นการใช้ ammo และก็เมื่อโจมตีโดนจะได้รับ point เลขหน้า สอง หน่วย ทั้งความสามารถเหรียญที่ สอง และเหรียญที่ สาม อ่ะ ต่อไป skill หนึ่งขีดสองเนาะ Melee Support Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบ Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สอง เหรียญ อ่ะ ในส่วนของ skill หนึ่งขีดสองเนาะก็จะเหมือนกับ skill หนึ่งขีดหนึ่งเลย แค่จะเป็นการ downgrade ขึ้นมานิดนึง แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตี critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็ตัวเองได้รับ point เลขหลัง สอง หน่วย ความสามารถเหรียญก็ได้รับ point เลขหน้า หนึ่ง หน่วย ทั้งเหรียญที่ หนึ่ง และเหรียญที่ สอง อ่ะ ในส่วนของ skill สองขีดหนึ่งเนาะ Target Mark Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบสอง Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สาม เหรียญ ในส่วนความสามารถก็จะมีการเพิ่ม Base Power ตามทุกๆ Ammo ที่กำลังใช้ใน skill นี้ แต่ถ้าเกิดคุณมี Full Stop Office Fixer Heathcliff อยู่ในสนามด้วย ทุกการร่าย skill สีซ้ำกันมากที่สุด หรือก็คือสีฟ้านี่แหละ จะเพิ่มโอกาสติด Target Spotted อ่ะ ในส่วนของความสามารถเหรียญเนาะ ในส่วนความสามารถเหรียญที่ หนึ่ง ก็จะได้รับ point เลขหน้า สอง หน่วย และก็เหรียญที่สองเนี่ยจะเป็นการใช้ ammo มากสุดถึง สาม หน่วย ทั้งสร้างความเสียหายแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์และก็ติดคริแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ และก็ความสามารถเหรียญที่ สามเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี critical อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งแปะ bind หนึ่งหน่วยใน turn หน้า และก็ Attack Power Down อีก หนึ่ง หน่วย ก็ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว ในส่วนของสกิลสองขีดสองเนาะ Combo Target Marked Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบสาม Attack Weight อยู่ที่ หนึ่งเหรียญมี สี่ เหรียญ อ่ะ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดคุณอยากใช้งานสกิลสองขีดสองเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องมี Full Stop Office Fixer Heathcliff และอยู่ในสถานะ Overwatch Assignment ด้วย ก็อ่ะในส่วนความสามารถเนาะ ก็จะเหมือนกับสกิลสองขีดหนึ่งเลย แค่จะเพิ่มตอน Clash แพ้ เพิ่ม Final Power อีก ห้า หน่วย และก็ความสามารถเหรียญนั้นก็มีการเพิ่มความสามารถเหรียญที่ สี่ เข้ามา ที่จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะในส่วนของสกิลสามขีดหนึ่งเนาะ Full Stop to Life Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบสี่ Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สาม เหรียญ ในส่วนความสามารถนั้นก็จะมีเพิ่ม Base Power ถ้า Full Stop Office Fixer Heathcliff อยู่ในสนามจะทำการใช้ Target Spotted ทันที ตัวเองได้รับ point เลขหน้าอีก ห้า หน่วย เมื่อ Clash ชนะอีกได้รับ point เลขหลังอีก สอง หน่วย ในส่วนความสามารถเหรียญก็ความสามารถเหรียญที่ หนึ่ง ใช้ Ammo หนึ่งหน่วย สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตาม Ammo ที่ใช้ไป และถ้าเกิดตีโดนเนี่ยจะเพิ่มหลอด Stagger Treasure ตามความเสียหายที่ทำได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ความสามารถเหรียญที่ สอง นั้นก็เหมือนกับความสามารถเหรียญที่ หนึ่ง เลย แค่ใช้ Ammo เยอะขึ้น นิดนึง ในส่วนความสามารถเหรียญที่ สาม นั้น ถ้าศัตรูที่โจมตีอยู่อยู่ในสถานะ Stagger สร้างความเสียหายติดคริแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมทั้งแปะ Blind สองหน่วยใน turn หน้า และก็แปะ Pierce Fragility อีก สอง หน่วย อ่ะในส่วนของสกิลสามขีดสองเนาะ Combo Full Stop to Life Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบสี่ Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สี่ เหรียญ อ่ะในส่วนของสกิลนี้เนาะก็จะเหมือนกับสกิลสองขีดสองเลย ที่คุณจำเป็นที่จะต้องมี Full Stop Office Fixer Heathcliff อยู่ในสถานะ Overwatch Assignment อ่ะในส่วนของความสามารถสกิลเนาะก็แค่เพิ่มความสามารถในการ Clash แพ้ ถ้าเกิดคุณ Clash แพ้เพิ่ม Final Power อีก ห้า หน่วย และก็ในส่วนความสามารถเหรียญนั้นก็จะเพิ่มความสามารถเหรียญที่ สี่ ขึ้นมา จะเป็นการเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี critical อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะในส่วนของ Defense Skill เนาะ Combat Poise Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบ Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี หนึ่ง เหรียญ ในส่วนความสามารถสกิลนั้นเมื่อเริ่ม turn หากมี Ammo เหลือศูนย์จะใช้ Beyond the Shadow ทันที อ้อลืมบอกไปสกิลนี้เป็นสกิลหลบนะ ในส่วนของ Beyond the Shadow จะเป็นสกิลที่สามารถสวนกลับได้ ถ้าเกิดสกิลนี้สามารถหลบได้ได้รับ point เลขหน้าอีกหนึ่งหน่วย อ่ะในส่วนของ Defense Skill อีกอันหนึ่งเนาะ Beyond the Shadow Offense Level อยู่ที่ ห้าสิบสาม Attack Weight อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญมี สอง เหรียญ ความสามารถสกิลสร้างความเสียหายติดคริแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเองได้รับ point เลขหลังอีก สอง หน่วย เมื่อจบ turn จะทำการ reload อ่าในส่วนความสามารถเหรียญเนาะทั้งเหรียญที่ หนึ่ง เหรียญที่ สอง เนี่ย เมื่อโจมตีโดนเนี่ยจะได้รับ point เลขหน้า หนึ่ง หน่วย อ่ะในส่วนของ Passive เนี่ย เอ่อ Passive แรกเนาะก็เป็น Concentration เมื่อทอยเหรียญที่มีการใช้ Ammo และ Ammo หมดไปแล้วเนี่ย ก็ยังจะใช้เหรียญนั้นอยู่ แต่ผลของเอฟเฟกต์เหรียญนั้นน่ะก็จะไม่ได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะ Passive ที่สองเนาะ Tactical Fire Support เงื่อนไขการใช้มี Prize ห้า หน่วยอยู่ในช่อง Ego Resource ถ้า Full Stop Office Fixer Heathcliff นั้นอยู่ในสถานะ Overwatch Assignment หรืออยู่เป็นกำลังเสริมนอกสนามเนี่ย จะทำให้ Full Stop Office Hong Lu เนี่ยเสริมพลังหรือก็คือ Enhance Skill ทั้ง skill สอง และ skill สาม ก็นี่แหละทำให้มันมี skill สองขีดสอง และสามขีดสอง งอกขึ้นมา ในส่วนของ Support Passive เนี่ยจะเป็น Suppressing Fire เงื่อนไขการใช้มี Prize ห้า หน่วยอยู่ในช่อง Ego Resource เพื่อนร่วมทีมที่มี Ammo มากที่สุดเนี่ย เพื่อนคนนั้นจะสร้างความเสียหายมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อใช้ skill ที่ใช้ Ammo นะ อ่ะในส่วนของ game mechanic เนี่ย Target Spotted มันคือ skill Assist Attack ของตัวละครนี้ที่เอาไว้เล่นคู่กับ Full Stop Office Fixer Heathcliff อ่ะในส่วนข้อดีและข้อเสีย อ่ะในส่วนข้อดีก็ตามที่เห็นแหละ และก็ในส่วนข้อเสียเนี่ยนี่เป็นปัญหาใหญ่เนาะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ skill Enhance เนี่ย หรือ skill สองขีดสอง สามขีดสอง นี่แหละ คุณจำเป็นที่จะต้องมี Full Stop Office Fixer Heathcliff หรือถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ย ก็ไม่มีก็ได้ครับ แค่มัน damage ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าแรงอยู่ดี ส่วนของเรื่องทีมทีมที่ผมจะเอาไปใช้ก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยเนาะ อ่าในช่วงท้ายคลิปเนาะต้องขอโทษด้วยจริงๆเนาะที่ผมลงคลิปช้าก็เนื่องจากคุณย่าผมเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวันพุธเนาะก็เลยปรับเปลี่ยนเวลาในการลงคลิปนิดนึง ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ อ่ะสำหรับคนที่พลาดเนาะตัวละครนี้ไม่ได้ must have ขนาดนั้น ยังมีตัวที่เก่งกว่านี้อีกเยอะ หรือไม่คุณก็รอมันกลับมาวนใหม่ก็ได้ เพราะยังไงเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็เก็บได้ครบทุกตัวเองแหละ อ่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบาย